ช่วงสุดท้ายของเกษตรสุวรรณภูมิวันนี้ผมเอาเรื่องของน้ำมารัวๆเลยนะครับผมไล่เรียงจากน้ำท่วมเพชรบูรณ์อัปเดตกันหน่อยนะครับไปจนถึงเรื่องของข้อมูลจากจิสด้านะครับแล้วก็จบที่กรมอุตุนิยมวิทยานะครับผมพาไปที่เพชรบูรณ์ก่อนนะครับนะเว็บไซต์จากข่าวสดนะครับบอกว่าเพชรบูรณ์อ่วมแม่น้ำป่าสักนะครับไหลทะลักท่วม5อำเภอบ้านเรือน 8,000 หลังคาเรือนนะฮะจมบาดาลหล่มสักถือว่าวิกฤตสุดเลยเนี่ยนะครับนะมีข่าวอัปเดตมาตอน 17:46 นาทีนี่เองนะครับจากข่าวสดนะครับโดยเพชรบูรณ์นั้นนะฮะพายุ หนองฟ้าเนี่ยนะครับนะก็พ่นพิษนะฮะแล้วก็ฝนก็ตกหนักแม่น้ำป่าสักนะฮะไหลหลากนะฮะทะลักท่วม5อำเภอ23ตำบลอ่วมเลยนะเพราะว่าบ้านเรือนถึง 8,000 หลังคาเรือนจมบาดาลเลยครับคุณผู้ชมที่เคารพครับวิกฤตสุดของหล่มสักนะครับโดยระดับน้ำนั้นสูงและชาวบ้านก็เดือดร้อนหนักเลยทีเดียวนะครับ วันนี้ครับ1 กันยายน 2518 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าสถานการณ์ของฝนตกหนักในพื้นที่นะอำเภอทางด้านตอนบนของจังหวัดเพชรบูรณ์เพชรบูรณ์นี่เป็นจังหวัดที่มีความยาวมากเลยนะครับนะ เหนือลงใต้นะฮะกับเพชรบูรณ์นี่เป็น100 กิโลเลยกว่าด้วยเนี่ยนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะอำเภอน้ำหนาวนะฮะอำเภอลมเก่าอำเภอลมสักนะครับนะแล้วก็ส่งผลให้น้ำป่าเนี่ยไหลลงมาสู่แม่น้ำป่าสักตลอดทั้งไหลทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนนะครับของพี่น้องประชาชน อำเภอหล่มสักเนี่ยนะครับแล้วก็อำเภอหล่มเก่านะฮะ รวมทั้งทางด้านของพายุน้องฟ้าเนี่ยนะครับนะฮะก็ยังทำให้ฝนตกแล้วก็เกิดน้ำท่วมนะครับอีกหลายอำเภอแต่อย่างไรก็ตามนับตั้งแต่เช้ามาจนถึงปัจจุบันคือ5 โมงเย็นเนี่ยนะครับที่ผ่านมาเนี่ยนะท้องฟ้าก็ปิดนะฮะแต่ยังไม่มีฝนตกลงมาซ้ำอีกก็คือมีแต่เมฆปกคลุมมาว่ากันงั้นนะฮะก็เรียกท้องฟ้าปิดนะแต่ว่าฝนยังไม่ตกมาเพิ่มสถานการณ์น้ำก็เริ่มจะคลี่คลายแต่ว่าลดระดับลงเพียงเล็กน้อยนะครับเท่านั้นเองนี่แหละครับและคาดว่าถ้าไม่มีฝนตกลงมาเพิ่มในอีก 1-2 วันนะฮะสถานการณ์ก็น่าจะเข้าสู่ภาวะปกติได้เบื้องต้นเนี่ยนะครับจากการสำรวจนะฮะ ความเสียหาย ก็พบว่ามีบ้านเรือนประชาชนได้รับผลกระทบนะฮะ5อำเภอ23ตำบล112หมู่บ้าน1เทศบาลเมืองและก็1ชุมชนบ้านเรือนประชาชนเนี่ย 747 หลังคาเรือนโรงเรียน 18 แห่งถนน 8 สายสะพาน 1 แห่งนะครับได้แก่อำเภอลมเก่าเนี่ยนะครับ8ตำบล 27 หมู่บ้านนะครับนะฮะ491 หลังคาเรือนโรงเรียนเนี่ย1แห่งนะครับนะ และยังมีถนน1สาย แต่ไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตแล้วก็ยังคงมีสถานการณ์นะครับนะเป็นบางพื้นที่นะครับนะ อีกอำเภอหนึ่งคืออำเภอหล่มสักครับอำเภอหล่มสักนี่เจอน้ำท่วมไป5ตำบล50หมู่บ้าน1เทศบาลเมือง11ชุมชนนะครับนะฮะและก็หนักที่สุดเลยก็คือมีบ้านเรือน 7,129 หลังคาเรือนนะครับแล้วก็มีโรงเรียน17แห่งถนน1สายไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตเช่นกันนะครับยังมีสถานการณ์ในระดับวิกฤตในหลายพื้นที่ด้วยนะครับนะฮะสำหรับน้ำท่วมคราวนี้เนี่ยนะครับนะฮะไม่ว่าจะเป็นเทศบาลเมืองหล่มสักในเมืองเลยนะหล่มสักเทศบาลเมืองเทศบาลตำบลตาลเดี่ยวเป็นต้นว่ากันอีกอำเภอหนึ่งคืออำเภอหนองไผ่อำเภอหนองไผ่นี่เจอไป6ตำบล21หมู่บ้าน127หลังคาเรือนและพื้นที่เกษตรเสียหาย312ไร่ถนน4สายแต่ไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะฮะต่อมาคืออำเภอเมืองเลยฮะอำเภอเมืองเพชรบูรณ์เจอไป2ตำบล6หมู่บ้านและอยู่ในระหว่างสำรวจความเสียหายถนนอีก1สาย ยังไม่มีรายงานผู้ได้รับความเสียหายความบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีและก็เริ่มนะครับนะฮะมีสถานการณ์นะฮะและก็เฝ้าระวังต่อมาคืออำเภอน้ำหนาวครับเจอไป2ตำบล8หมู่บ้านนะฮะอยู่ระหว่างการสำรวจความเสียหายถนน1สายสะพาน1แห่งนะครับ ยังไม่มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตอันนี้ก็สถานการณ์เริ่มจะคลี่คลายแล้วเนี่ยนะครับนะฮะนี่ก็คือ อัปเดตล่าสุดเลยนะฮะสถานการณ์ปัจจุบันของ จังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งเป็นจังหวัดที่ว่าต้นแม่น้ำป่าสักไหลลงมาก็มาเป็นเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์อยู่ที่ลพบุรีนะฮะรอยต่อลพบุรีและก็มาสระบุรีนะครับทีนี้ผมพาไปดูที่จิสด้ากันบ้างนะครับจิสด้านี่เขามีการประกาศนะครับนะฮะ ภาพของดาวเทียมหรือเปิดภาพดาวเทียม เข้าไปพบถึงนะฮะ9จังหวัดทางภาคเหนือและก็กลางเนี่ยนะครับนะจมน้ำท่วม 4.8 แสนไร่และส่วนใหญ่นั้นเป็นพื้นที่เกษตรลุ่มต่ำเขาว่ากันอย่างนั้นเนี่ยนะครับนะจาก สำนักข่าวของมติชนวันนี้ครับ1 กันยายนจิสด้านั้นมีการเปิดภาพดาวเทียมพบ9จังหวัดทั้งเหนือและก็กลางนั้นจมน้ำท่วมกว่า 4.8 แสนไร่และส่วนใหญ่อย่างที่ผมบอกนะฮะเป็นที่ลุ่มต่ำทางด้านการเกษตรริมแม่น้ำนะครับโดยวันนี้ครับ1 กันยายนนะครับนะฮะ กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรือว่าอวเนี่ยนะครับโดยสำนักงานนะฮะพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศหรือจิสด้าเนี่ยนะครับนะฮะก็ได้มีการติดตามสถานการณ์ของน้ำท่วมขัง ด้วยข้อมูลจากดาวเทียมนี่ใช้ดาวเทียมเลยนะฮะ ซึ่งก็นะฮะในงาน นี้เนี่ยก็คือเป็นข้อมูลจากเมื่อวานคือ31สิงหาคมแต่วันนี้ออกมาเผยแพร่เนี่ยครับ นับอัปเดตถึง31สิงหาคมวันสิ้นเดือนคือเมื่อวานนี้ได้พบว่าขณะนี้นั้นมีพื้นที่บางส่วนนะครับของภาคเหนือตอนบนภาคเหนือตอนล่างภาคกลางนะครับได้แก่เชียงรายแพร่อุตรดิตถ์พิษณุโลกสุโขทัยพิจิตรนครสวรรค์ นั่นคือภาคเหนือนะแล้วก็ลงมาภาคกลางคืออ่างทอง พระนครศรีอยุธยารวม9จังหวัดนะครับที่ได้รับผลกระทบนะฮะทั้งสิ้นก็คือ 486,154 ไร่กลมๆก็คือ 480,000 ไร่นะฮะส่วนใหญ่นั้นเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำพื้นที่การเกษตรพื้นที่ริมสองฝั่งแม่น้ำสายหลักแล้วก็สายรองรวมไปจนถึงชุมชนที่อยู่อาศัยแล้วก็เส้นทางการคมนาคมบางส่วนทั้งนี้ระดับน้ำท่วมขังจะมีความนะฮะลึกแตกต่างกันไปนะฮะตามลักษณะของแต่ละพื้นที่แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับนะฮะประเมินพื้นที่น้ำท่วมขังได้จากการวิเคราะห์นะฮะภาพถ่ายดาวเทียมเนี่ยนะครับนะฮะโดยประมาณยังไม่ได้ผ่านการตรวจสอบภาพพื้นที่จริงโดยสถานการณ์นะฮะดังกล่าวเนี่ยจิสด้าเนี่ยนะฮะก็ได้ส่งข้อมูลจากภาพถ่ายดาวเทียมดังกล่าวเนี่ยนะครับให้กับหน่วยงานนะครับนะฮะ หลักที่รับผิดชอบนะฮะเพื่อที่จะนำไปสนับสนุนในการบริหารจัดการภารกิจไม่ว่าจะเป็นด้านการวางแผนและก็การติดตามเพื่อการประเมินสถานการณ์กันต่อไปสำหรับนะฮะเขาเรียกว่าการติดตามสถานการณ์น้ำท่วมขังจิสด้าเองได้มีการวางแผนนะครับนะแล้วก็ปรับแผนรับสัญญาณดาวเทียมเพื่อที่จะวิเคราะห์ติดตามสถานการณ์ในพื้นที่และคาดว่าจะได้รับผลกระทบนะฮะจากน้ำท่วมอย่างต่อเนื่องโดยนะฮะจะสามารถตรวจสอบพื้นที่อื่นๆพร้อมกับรายงานสรุปพื้นที่น้ำท่วมแต่ละจังหวัดเพิ่มเติมนะครับนะฮะก็เข้าไปในเว็บไซต์ของจิสด้ากันได้นะครับใครที่สนอกสนใจนะครับทีนี้ผมจะส่งท้ายในค่ำคืนวันนี้ ด้วยนะฮะข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาครับคุณผู้ชมที่เคารพครับ ข่าวสดนำเสนอวันนี้เองครับ1 กันยายนตอน 17:00 น. 5 โมงเย็นนี้เองนะกรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศในวันพรุ่งนี้บอกว่า5 ภาคนั้นฝนจะตกหนัก 70% นะครับนะฮะมีถึง52 จังหวัดที่จะโดนเต็มๆแหมประเทศไทยมี77 จังหวัดนี่นะฮะเจอ52 จังหวัดนี่ก็เรียกว่า ค่อนหนึ่งก็ไปแล้วว่ากันอย่างนั้นกรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศว่าพรุ่งนี้นะครับนะฮะ5 ภาคนะฮะฝนจะตกหนัก 70% มี52 จังหวัดโดนเต็มๆเตือนให้ระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากด้วยนะครับวันนี้ครับ1 กันยายน 2518 กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้าว่าประเทศไทยยังคงมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับโดยมีฝนตกหนักมากบางพื้นที่บางบริเวณและโดยเฉพาะยิ่งบริเวณภาคตะวันออกและก็ภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะก็ขอให้ประชาชนโดยเฉพาะบริเวณจังหวัดกำแพงเพชรจังหวัดตากนครสวรรค์นะครับนะจันทบุรีตราดระนองและก็พังงาให้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากนะ และก็ฝนที่ตกสะสม บางแห่งเนี่ย ตอนตกเนี่ยมันไม่ได้ตกหนักมากหรอกแต่มันตกสะสมฮะคือตกมาวันแล้ววันเล่าวันแล้ววันเล่าวันละอาจจะไม่เยอะหรอกแต่พอมาอีกโครมเดียวมันท่วมได้เลยนะฮะเขาเรียกว่าฝนตกสะสมนะครับซึ่งก็อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและก็น้ำป่าไหลหลากนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพื้นที่ลาดเชิงเขานะฮะใกล้ทางน้ำไหลผ่านแล้วก็พื้นที่ลุ่มด้วยนะครับอันเนื่องมาจากร่องมรสุมได้มีการพาดผ่านนะฮะภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนและก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือประกอบกันกับนะฮะ มรสุมนะฮะตะวันตกเฉียงใต้นะครับนะฮะกำลังอ่อนค่อนข้างแรงไม่ใช่อ่อนนะค่อนข้างแรงพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและก็อ่าวไทยสภาพอากาศของวันนี้เนี่ยนะฮะกรมอุตุได้มีการเตือนว่าฝนจะถล่มหนักมากเนี่ย43 จังหวัดโดนเต็มเต็มกันว่ากันอย่างนั้นสำหรับคลื่นลมบริเวณนะฮะทะเลอันดามันตอนบนมีกำลังค่อนข้างแรงนะฮะโดยมีคลื่นสูง 2-3 เมตรนะบริเวณที่มีฝนตกนะจะมีคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรทะเลนะฮะอันดามันตอนล่างแล้วก็อ่าวไทยตอนบนจะมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ถ้าส่วนที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นก็จะสูงมากกว่า 2 เมตรขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะครับแล้วก็หลีกเลี่ยงในการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองส่วนเรือเล็กนะครับนะฮะ บริเวณทะเลอันดามันตอนบนและก็อ่าวไทยตอนบนนะครับควรงดออกนะฮะฝั่งจนถึงวันที่นู่นเลยครับ3 กันยายนก็คือนะฮะในช่วงกลางสัปดาห์นี้เลยทีเดียวนะจากนี้ไปต้องงดก่อนนะฮะเพราะ คลื่นแรงเหลือเกินแล้วพยากรณ์อากาศในประเทศไทยตอน 18 นาฬิกาหรือ 6 โมงเย็นวันนี้ไปถึง 18 นาฬิกาในวันพรุ่งนี้เนี่ยแหละครับภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่เนี่ยนะและก็ฝนจะตกหนักในบางแห่งนะฮะบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางแพร่อุตรดิตถ์สุโขทัยตากกำแพงเพชรพิษณุโลกพิจิตรเอ้าถึงเพชรบูรณ์ด้วยนะ แล้วก็นะฮะยังมีนะฮะเรื่องราวของภาคตะวันออกเฉียงเหนือคืออีสานนะครับอีสานก็จะมีฝนฟ้าคะนองไม่แพ้เหนือเหมือนกันคือ 70% ของพื้นที่นะทางด้านของอีสานเนี่ยนะครับนะฮะแล้วก็จะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณไหนอีสานเลยหนองบัวลำพูชัยภูมิ นครราชสีมาขอนแก่นมุกดาหารมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีเรียกว่าทั่วทั้งอีสานเหนือกลางใต้เลยเนี่ยนะครับนะ ไปนะฮะดูนะฮะเรื่องของที่ไหนบ้างภาคกลางภาคกลางจะมีฝน70%เหมือนกันฮะเท่ากับเหนือเท่ากับอีสานเลย 70% นะครับฝนจะตกหนักแถวแถวไหนนครสวรรค์อุทัยนะชัยนาทลพบุรีสุพรรณบุรีสิงห์บุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยากาญจนบุรีและราชบุรีนะครับนะเอาส่วนนะฮะทางด้านของภาคตะวันออกนี่ก็แทบจะครบจังหวัดกันเลยทีเดียวนะไม่ว่าจะเป็นนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราระยองจันทบุรีตราดว่ากันอย่างนั้นเนี่ยนะครับกรุงเทพและปริมณฑลก็เหมือนกันพรุ่งนี้ 70% ของฝนนะอ้าวใครที่เป็นแฟนรายการผมเป็นประจำจะรู้ว่า ผมเองบอกกับเกษตรกรอยู่เสมอนะครับว่าช่วงที่ฝนตกแล้วก็น้ำท่วมเนี่ยนะครับ อย่างหนึ่งก็คืออย่าหาเอาปุ๋ยเคมีไปใส่นะเพราะว่าเวลาท่านใส่ไปแล้วถ้าฝนมันโจกจากลงมาหนักๆหน่อยเนี่ยน้ำมันท่วมเลยหัวคะนาไปถ้าท่วมอยู่ในเขาเรียกว่าในแปลงนาแล้วก็มีคะนากั้นยังพอไหวแต่ถ้าเกิดว่ามันเกินไปเนี่ยมันไหลทิ้งเนี่ยนะฮะ ไอ้ปุ๋ยไม่ว่าจะเป็นกระสอบละพันกระสอบละ1,200กระสอบละ1,500มันไปกับน้ำหมดนะพี่นะผมกราบเรียนนะ เรียกว่าเหมือนกับฉีกแบงค์ทิ้งอ่ะหรือเผาแบงค์เล่นเนี่ยว่ากันอย่างนั้นเนี่ยนะเพราะฉะนั้นช่วงนี้อย่าหาเอาปุ๋ยเคมีราคาแพงไปใส่ในนาข้าวก็ตามหรือไปใส่ในดินก็ตามเพราะถ้าฝนตกเนี่ยนะแค่น้ำเหนือผิวดินสักแค่ครึ่งคืบหรือองคุลีเดียวเนี่ยฮะมันก็ไหลเอาปุ๋ยไปได้เนี่ยฮะทางแก้คือยังไง คือเอาปุ๋ยน้ำฮะปุ๋ยม่วงนี่แหละครับนะฮะใส่กับน้ำส้มควันไม้ ให้ปุ๋ยด้วยไล่แมลงด้วยเนี่ยนะครับ ฉีดทางใบครับ ฉีดทางใบงดการให้ปุ๋ยเคมีทางดินหน่อยพี่ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องเสียเงินฟรีนะฮะเอาปุ๋ยม่วงน้ำส้มควันไม้เนี่ยฉีดทางใบเลยแล้วถ้าน้ำมันลดแล้วนะฮะ เอา เขาเรียกว่า pH meter หรือตัววัดดินเนี่ยนะฮะไปวัดดินหน่อยกดลงไปโป๊ะลงไปในดินแล้วดูซิว่าค่า pH มันเท่าไหร่ถ้าเจอ pH ที่มันต่ำกว่า 6 ลงมาจะถึง 5 ใช้ pH 11 พลัสแต่ถ้าเกิดว่ามันต่ำระดับ 4 ลงไปจนถึง 3 เนี่ยนะ ใช้ pH 12 50 ถึง 100 กิโลกรัมต่อไร่ ยังไม่ต้องใส่ปุ๋ยเคมีใส่สารปรับปรุงดินของ TPI ก่อน แล้วถ้า pH มันขยับขับเคลื่อนดีขึ้นมามันพร้อมที่จะกินปุ๋ยก็อย่าเพิ่งให้ปุ๋ยเคมีเพราะมันแพงก็เอาปุ๋ยข้าวมังขาว แบบผงถูกแบบเม็ดก็ใช้สะดวก ท่านก็เอาไปโรยใส่ปุ๋ยเคมีกระสอบละ 1,200 ปุ๋ยถ้ำค้างคาวกระสอบละ400อย่างนี้จะช่วยให้พี่น้องเกษตรกรไปได้ต่ออย่าลืมนะครับ 3D ของผลิตภัณฑ์ของ TPI ในสาขาพืชสัตว์และประมงดีที่หนึ่งนั่นก็คือ กำไรดีดีที่สองนั่นก็คือคุณภาพผลผลิตดีดีที่สามก็คือสุขภาพทั้งของพืชของสัตว์ของประมงของเกษตรกรด้วยของผู้บริโภคด้วยและของสิ่งแวดล้อมด้วยดีนะครับ3D นี้เป็นทางออกทางรอดทางเลือกของพี่น้องเกษตรกรนะครับรู้ให้ชัดปฏิบัติที่จริงทำเกษตรไม่จนนะครับช่วยกันดูแลตัวเองดูแลคนรอบข้างอย่าลืมรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยกันล่ะนะเพราะเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วสวัสดีครับ